วันนี้วันอังคารที่ 28 กรกฎาคม หลังวันลอยกระทง 1 วันนะ เมื่อวานเนี้ยสวนเราอ่ะทำกระทงขาย ขายถึง 5 ทุ่มเลยนะ และเช้าวันนี้ก็มาขายของต่อที่ศาลากลางจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ขายของเสร็จก็เอามากองไว้ตรงนี้ แล้วก็รอเขา เพราะว่าเราต้องรอกลับบ้าน เราไม่มีรถนะครับ ก็เลยรอไปเดินห้างซ้ายห้างขวามาเรียบร้อย ก็เมื่อยนั่นแหละ ก็มารอเขาเพื่อรอเวลากลับนะ เพราะว่าเวลาที่เราจะกลับเนี่ย เราต้องรอให้เขาเสร็จงานก่อน เราถึงจะกลับได้ เราไม่มีรถก็ต้องอย่างนี้แหละ เห็นอะไรไหม รอเนี่ย ไอ้การที่จะนั่งรอเฉยๆ มันก็ง่วงใช่ไหมล่ะ นอนก็ดึก ตื่นก็เช้า ก็เลยนอนรอแบบเนี้ย นอนมันที่ศาลากลางนี่แหละ อย่าหาว่าสกปรกนะ อันเนี้ยมันเป็นแท่นขึ้นมานะ ก่อนที่เราจะนอนเนี่ย เราก็เอาน้ำราดไว้แล้ว เพราะอะไร คะเนแล้วไง เอาน้ำราดล้างเรียบร้อย แล้วก็ไปเดินเที่ยวสองห้าง กลับมามันก็แห้งพอดี วันนี้เลิกร้านเร็ว บ่าย 3 ก็ปิดแล้ว เก็บของเสร็จก็ไปเดิน เดินมาถึงตรงเนี้ย มันก็ประมาณ 4 โมงเห็นจะได้ ก็นอนรอไป เขาจะมารับเมื่อไรก็เรื่องของเขา เราไม่มีสิทธิ์ เรานอนรอไปอย่างเงี้ย ของก็อยู่ใกล้ๆ นี่แหละ ไม่ได้กลัวของหายหรอกนะ เพราะมันไม่ค่อยจะมีอะไรให้หายหรอก แต่ที่เอาไว้ฝั่งเนี้ย เขาจะได้จอดรถง่ายๆ แล้วก็ขนขึ้นไปง่ายๆ เดิมทีเราเอาไว้ฝั่งตรงข้ามนู่นนะ ใต้ต้นมะม่วง แต่ทีเนี้ยเขามักจะมีรถจอด เห็นไหม เห็นรถไหมล่ะ และรถที่เขามารับเนี่ย จะเข้าไปรับมันจะลำบาก บางวันเนี่ยรถจอดเต็มเลยเข้าไม่ได้ ก็ต้องขนจากต้นมะม่วงอ่ะ เอามาไว้เลนเนี้ย แล้วก็ขึ้นรถ อย่างเงี้ย เราเลยขนมาฝั่งนี้เลยทีเดียว มันก็สะดวกดีเหมือนกัน เอาเป็นว่านอนรอแบบเนี้ยมาหลายเที่ยวแล้วแหละ เพราะว่าเราขี้เกียจไปเดินห้างแล้วไง ก็ไปหาอะไรกินนิดหน่อย แล้วก็กลับมานอนรอแบบเนี้ย ตอนนี้มันก็ดีหรอกนะ เพราะว่ามันยังไม่มืด ยุงมันยังไม่เยอะ แต่เมื่อลับแสงเมื่อไรอ่ะ ยุงหามแน่ๆ อันนั้นค่อยว่ากัน ณ วันนี้ยุงยังไม่หาม ยังอยู่ได้ตรงนี้ อย่าลืมนะ นิวเจนรักบ้านเกิด สมัครกันมาเยอะๆ เพื่อแสดงแนวคิดของเรานะ รอฟาร์ม